ถ้าคุณเปิดร้านอาหารแบบนี้คุณมีสิทธิ์อาจเจ๊งได้ ยังไงมาดูกันนะคะ โอเค หลายๆคนเนี่ยเปิดร้านอาหารใหม่เลย หรือว่าร้านเก่าก็แล้วแต่จะเจ๊งไม่เจ๊งแหละนะคะ คือเตรียมพร้อมปุ๊บสำหรับการเปิดร้านปุ๊บนะคะ นั่งรอลูกค้าเลย เมื่อไหร่ลูกค้าจะมาวะ เมื่อไหร่ลูกค้าจะมาวะ อาจจะค่ะว่าฝนขับรถผ่านก็จะเห็นนั่งรอประจำมองดูลูกค้า เอ้ยมาหรือยังมาหรือยังแบบนี้นะคะ คุณลืมไปว่าคุณเองเป็นเจ้าของร้าน คุณก็สามารถที่จะรุกได้ วันนี้มีสามข้อให้สามเทคนิค ข้อแรกเลย คุณจะต้องมีตัว Q ก็คือ quality ในเรื่องของสินค้าของคุณ อาหารของคุณอ่ะ คุณมั่นใจไหมว่าอร่อย ถ้าคุณมั่นใจปุ๊บ มันขายไม่ดีอ่ะ คุณกล้าขึ้นป้ายไหมคะว่าไม่อร่อยไม่เก็บตังค์อ่ะ ขึ้นป้ายได้ไหมคะ คุณต้องทำได้สิ เพราะร้านคุณอ่ะ มันคุณไม่มีแบรนด์ใครคุณโนเนม คุณต้องกล้าการันตีร้านตัวเองอ่ะทำได้ไหมคะทำได้คุณทำ มันไม่มีลูกค้าที่ไหนเขามานั่งกินฟรีแล้วเขาหนีไปหรอก นี่คือการรุกของเชิงการตลาดคือ quality ในเรื่องของสินค้า อาหารคุณจะต้องอร่อยจำไว้นะคะ มาตรฐานต่ำสุดของร้านอาหารก็คือจะต้องอร่อยอ่ะสองนะคะ คุณต้องขายตัวเองให้ขาดและก็ให้เป็น บางคนลูกค้าเข้ามาร้านคุณเนี่ย เขามีความสบายใจเขาอยากมากินร้านอาหารร้านคุณ เพราะคุณอะไรคะ ขายตัวเองขายก็คือคุณมี relationship กับลูกค้านะคะ ไม่ใช่ว่าคุณขายร้านอาหารปุ๊บคุณจะจะบกอยู่แต่ในครัวออกมา แค่ฉันขายของไม่คุยกับลูกค้าเลย ลูกค้ามาที่หน้าร้านคุณ คุณไม่อยากสบตาลูกค้ากลัวคุยกับลูกค้าขี้เกียจคุยขี้เกียจเสวนา บางครั้งนะคะ อย่าลืมเขามาร้านคุณเขาอาจจะมาเป็นเพื่อนคุณมาคุยกับคุณ หรือเขาจะมาอะไรก็แล้วแต่นะรู้จัก relationship กับลูกค้าเพื่ออะไรคะ เพื่อการขายตัวเองให้ขาด บางคนเขามาเขาติดแม่ค้าเขาไม่ติดอาหารเสมอไปหรอกเขาติดแม่ค้า จริงๆ อันนี้บอสฝนทำมาแล้วได้ผลนะคะ ส่วนข้อสามนะคะ มันเป็นเรื่องของพลัง social proof นะคะ เวลาที่ลูกค้ามาร้านคุณเนี่ย ขอรีวิวเขาด้วยว่าเขามากินอาหารร้านคุณเป็นยังไง ลงไปไหนคะ ลงไปในเพจ ลงไปในออนไลน์ มันเป็นพลังของ social proof อ่ะ คุณต้องทำนะคะ อ๋อฉันเขาทำบอกว่าเขาอร่อยอร่อยอ่ะแต่คุณไม่มีรีวิวลูกค้าเลย คือมีแต่ไม่ลงคือขี้เกียจอ่ะ ดังนั้นนะคะ เป็นยุคนั้นเป็นยุคของออนไลน์ ก็ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะคะถ้าคุณมีออฟไลน์ปุ๊บ คุณต้องเอามาใส่ออนไลน์ด้วยนะคะ อย่าลืม social proof จะทำให้เขารู้จักร้านคุณเป็นอย่างดี ก็ฉันแก่แล้วฉันไม่ไม่รู้จะออกมาทำกดปุ่มนั้นกดปุ่มนี้ยังไงนะคะจำไว้สำหรับคนที่อายุมากขึ้น อ่ะโอเคว่าตัวเองแก่ไม่ถนัดในเรื่องของโซเชียลไม่ถนัดในเรื่องของออนไลน์ คุณมีอะไรคะ คุณมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของประสบการณ์ชีวิต ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ กดกล้องไลฟ์แล้วก็เล่าเรื่องก่อนที่จะเป็นมาร้านคุณเป็นมาอะไรยังไง ไลฟ์มันอยู่อย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาก็รู้จักร้านคุณ เดี๋ยวเขาก็มาร้านคุณอ๋อป้ายายไลฟ์ประจำเลยเห็นไหมคะจำไว้ทุกคนสมัยเนี้ย สิ่งแรกที่เขาจะไปร้านคุณคือเขาต้องต้องเขี่ยไปที่ออนไลน์ก่อนเสมอ นะคะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะมาบอกเรื่องของออนไลน์ ว่าเป็นยังไงว่าทำยังไงจะเข้าสู่ใน ธุรกิจของคุณได้นะบอสฝนเองนะคะ เป็นเจ้าของร้านผัดไทยหอยทอดเลียจาน ตอนนี้มีทั้งหมด เก้าสิบ สาขาทั่วประเทศนำเทคนิคนี้มาใช้กับร้านตัวเองเสมอ ยอดขายไม่ drop ลงเลย ขายได้ตลอดและก็ขยายสาขาได้มากขึ้นนะคะนำไปใช้ดู ใครเห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์ก็ฝากแชร์ไปด้วยนะคะ แล้วก็ให้คนอื่นที่เขา รอลูกค้าเข้ามาหาคุณน่ะให้เราเป็นฝ่ายรุกได้นะคะ ใครสนใจจะเปิดสาขากับบอสฝนก็ทักได้นะคะ ที่เพจผัดไทยหอยทอดเลียจานวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย